สวัสดีครับผมธงไทยออนทัวร์ครับ โอ้วันนี้มาเจอกันท่ามกลางสายฝนครับผม โอ้นี่ไต้หวันนี่ ฝนตกมาเป็นอาทิตย์แล้วครับตอนนี้พายุพัดผ่านครับผมคลื่น โดนพายุพัดผ่านนี่ฝนตก หลายวันแล้วครับเป็นอาทิตย์แล้ว แต่นี่มาดูคลองน้ำครับผมมันค่อยยังชั่วครับที่คลองน้ำระบายน้ำได้ดีมากเลย ก็ถือว่าไม่ต้องกลัวน้ำท่วมครับผมระบายน้ำได้ดีอยู่น้ำไหลแรงครับผม นี่ฝั่งนี้โอ้โห ฝนตกครับผม นี่ครับเดี๋ยวพาไปเดินออนทัวร์ครับผม จะเดินผ่านไป วัดเก่าแก่ของ เมืองไทจงครับผมนี่ วันนี้พาเดินออนทัวร์ครับฝนตกท่ามกลางสายฝนครับผม โอเคนะครับจะเจอนี่ครับผม ครับผม มาถึงจุดนี้ ถือว่าเป็นอาคารที่เก่าแก่ครับผมข้างหน้า อายุประมาณร้อยปีมีครับผม เก่าแก่ข้างหน้า เป็นรูป เก่าแก่มาก ข้างหน้าจะมีร้านขาย มันเทศครับผมอืม มันเทศเผา แล้วก็อะไรน้ำมะเฟืองครับผมข้างหน้า น้ำมะเฟือง อันนี้ร้านฝั่งนี้ก็เป็นร้านออกเชื่อมครับผม เขาบอกมีมานานแล้วครับร้านออกเชื่อมร้านนี้ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็ขายพวกอาหาร อาหารชาวจีนครับผม เสียงดังโป้งๆครับผมผมไม่รู้ว่าเราเรียกอะไร ทำจากข้าวครับผมทำจากข้าว อ่า โอเคครับเดินไปเลยครับผมเดี๋ยวข้ามฝั่งโน้นฮะรถรถเยอะหน่อย นี่ร้านนี้ขายนานแล้วครับผมขายไอ้ มันเทศเผา น้ำมะเฟือง โอเคครับข้ามถนนครับผมรถไม่มีแล้ว ว้าว นี่โอ้สวยอย่างเงี้ย เตาย่างเขาสวยมากเลย นี่ เตาย่าง ขายประเภท มันเทศครับผม โอเคนะครับผมซอยเล็กนี้ซอยครับเข้าวัดครับผมแต่เขาทำสวยนะฮะ ทางพื้นผ้าทำสวยนี่ฝนมันตกครับผม กลางคืนจะมีแสงสะท้อนนะฮะ จะมีแสงแต่วันนี้ฝนมันตก ไม่เห็นแสง <laughs> ไปเลยครับผมครับผมถึงแล้วครับ บริเวณด้านหน้าครับผม บริเวณด้านหน้าอ่า วัดที่เก่าแก่ เจ้าแม่มาจูครับผมข้างในเป็นเจ้าแม่มาจูอ๋อใช่ครับผมใช่ครับเจ้าแม่มาจู เห็นเดี๋ยวผมจะไหว้พระ ขอพรเจ้าแม่มาจูแป๊บนึงครับผม อืมเพื่อให้ เพื่อให้พี่น้องชาวไทยญาติพี่น้องครับอยู่รอดปลอดภัยครับผมจาก โรคโควิดครับผมหลายๆอย่างปัญหาหลายอย่างให้ผ่านพ้นไปได้ดีครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ธงไทยออนทัวร์พามาไหว้พระขอพร ครับผม ให้พี่น้องชาวไทย อยู่รอดปลอดภัยครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม